สวัสดีค่ะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะ เพื่อนๆกำลังจะเปิดร้านแต่เพื่อนๆยังไม่รู้สูตรใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วล่ะแต่อยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเขาแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะสูตรในวันนี้มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากอะไรเลยแต่ว่าเพื่อนๆเป็นมือใหม่หัดขายนะคะก็เลยไปไม่เป็นเวลาลูกค้าสั่งนะคะมาสูตรนี้นะคะไมโลเย็นนะคะสำหรับแก้ว22ออนซ์นะคะมาดามเปิ้ลจะพาทำสำหรับสูตรไมโลนะคะไม่ยากไม่ยากแก้ว22ออนซ์มาจัดเลยนะคะปึ๊บไมโลทำยังไงนะคะให้เพื่อนๆอันนี้ไมโลเย็นนะคะยังไม่ใช่ปั่นนะคะไมโลเย็นตักน้ำตาลลงไปที่2ช้อนโต๊ะสะบัดค่ะไม่2ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะ1ช้อน ตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะเป็น2ช้อนอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะ2ช้อนโอเค จากนั้นให้เพื่อนๆตักไมโลลงไป2ช้อนชาพูนพูนนะคะถ้าไม่พูนมันไม่เข้มข้น เห็นไหม ตักลงไป เห็นไหมตักให้มันพูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ร้านนี้เขาจัดเต็ม <laughs> ลูกค้าถึงบอกร้านนี้เวลาชงชาชงกาแฟนี่จะเข้มข้นมากนะคะเพราะว่าเราจัดเต็มนะคะ ใส่ลงไปน้ำร้อน100 ml ค่ะ น้ำร้อน100 ml 100ยังเนี่ย อีกนิดนึง ให้ได้100 ml นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่มาดามเปิ้ลบอกตลอดนะคะว่าสูตรมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะคะถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มครีมเทียมเพิ่มได้เลยนะคะไม่ผิดนะคะใส่ได้นะคะแต่ของมาดามเปิ้ลคือไม่ได้ใช้ครีมเทียมนะคะจะใส่เฉพาะสูตรปั่นเท่านั้นนะคะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเติมนมข้นลงไปที่30 ml ค่ะ นมข้น30 ml โอเค แล้วก็นมข้นจืดเติมลงไปที่30 ml เช่นเดียวกันค่ะ ไมโลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ หลายๆพื้นที่นี่ก็ชอบสั่งกันนะคะบางคนก็ชอบกินโอวัลตินบางคนก็ชอบกินไมโลแล้วแต่ลูกค้าเราเลยนะคะเราก็มีเอาไว้นะคะมีเอาไว้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะคะบางคนชอบไมโลมากกว่าแบบนี้เนาะ มาทีนี้ก็น้ำแข็งพูนๆแก้ว22ออนซ์นะคะ มา ใส่ลงไปเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟ ทีนี้เนี่ยสูตรมาดามเปิ้ลที่ไม่ได้ใส่ครีมเทียมมาดามเปิ้ลใช้นมสดลงไปนะคะ บางครั้ง จะบอกยังไงดี ครีมเทียมบางคนก็ไม่ชอบเพราะอะไรเวลาที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกเลี่ยนแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ได้รสชาติความเข้มข้นของชากาแฟนะคะบางคนไม่เอาครีมเทียมเลยไม่ชอบนะคะทีนี้เนี่ยบางคนชอบที่จะใช้นมสดมากกว่ามันมีความมันอร่อยมากกว่าเพื่อนๆต้องคอยสังเกตดูลูกค้าตัวเองด้วยนะคะว่าเขาปลื้มไหมกับรสชาติที่เราชงพยายามทำตามสูตรเข้าไว้อย่าเพิ่งคิดแทนลูกค้าทุกๆครั้งที่เพื่อนๆดูคลิปไม่ว่าจะเป็นของช่องไหนก็ตามแต่ไม่จำเป็นต้องของช่องมาดามเปิ้ลเพื่อนๆดูคลิปช่องไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะต้องเอามาเขาเรียกอะไรเอามาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตัวเองบางพื้นที่กินหวานมากบางพื้นที่คนส่วนใหญ่กินไม่ค่อยหวานเพื่อนๆจะต้องเอามาปรับใช้ให้มันได้สัดส่วนไม่ได้หมายความจะต้องชงตาม ทุกๆคลิปที่เพื่อนๆดูเสมอไปบางครั้งปรับได้แต่ การปรับไม่ว่าจะเป็นการลดหวานการเพิ่มหวานจะไม่อยากให้เพื่อนๆไปลดหวานเพิ่มหวานซะจนแบบสุดโต่งไปเลยอะค่ะอย่างเช่นคุณกินไม่หวานแต่คุณไปคิดแทนแล้วคุณชิมสูตรมาดามเปิ้ลแล้วคุณบอกว่าโอ้โหทำไมหวานจังวะทำไมมาดามเปิ้ลชงหวานจังวะคุณคิดแทนลูกค้าไม่ได้คุณอาจจะลดได้อย่างเมื่อกี้มาดามเปิ้ลใส่ นมข้นลงไปที่ 30 ml คุณอาจจะลดลงมาอีกนิดนึงได้อยู่นะคะแต่ไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยฉันว่าเอาแค่ 10 ml ก็พอ 20 ml ก็พอผลสุดท้ายเป็นไงความเข้มข้นไม่เกิดนะคะลูกค้าจืดแล้วทีนี้เวลาลูกค้าจืดบางคนบอกเราก็ดีไปแล้วบางคนที่เขาไม่บอกเราล่ะเขาเดินสะบัดตูดออกไปเลยวันต่อมาเขาก็ไม่ซื้อคุณค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลายร้านตกม้าตายกันเป็นแถวเลยมาบอกว่าคือเอาเขาเรียกอะไรเอาความชอบตัวเองมาใส่ในแก้วลูกค้านะคะคุณอย่าเอาชอบของตัวคุณมาใส่ในแก้วเขาสิเขากินยังไงเขาต้องได้กินอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะไปรอดคุณต้องชงตามสูตรก่อนนะคะคุณอย่าเพิ่งไปแย้งว่ามันหวานมากหรือถ้าคุณจะปรับลดหวานคุณก็ปรับได้นิดเดียวไม่ใช่ไปปรับซะสุดโต่งไปเลยอันนี้ไม่สนับสนุนนะคะสุดท้ายแล้วปากคุณบอกหวานแต่ลูกค้าบอกพอดี สรุปแล้วความอร่อยอยู่ที่ตรงไหนคะมันอยู่ที่ชอบใครชอบมันมาดามเปิ้ลถึงบอกว่า อะไรอ่ะมาดามเปิ้ลถึงบอกว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ย มันเป็นค่ากลางค่ามาตรฐานนะคะมันไม่มีสูตรไหนอร่อยที่สุดหรอกค่ะเหมือนมาดามเปิ้ลมาดามเปิ้ลก็ไม่ใช่คนชงกาแฟอร่อยที่สุดนะคะ ชงยังไงก็ไม่อร่อยที่สุดค่ะเพราะยังไงเพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจำมาไว้นะคะคุณปรับลดหวานได้เพิ่มหวานได้แต่นิดหน่อยเท่านั้นอย่าปรับตามความชอบของตัวเองพอคุณปรับตามความชอบของตัวเองผลสุดท้ายลูกค้าบอกว่าไงไม่อร่อยจืดไม่เห็นได้เรื่องเลยรสชาติจืดจางชิบหายเห็นไหม ผลสุดท้าย ทำตามสูตรก่อนส่วนตัวคุณคุณจะกินยังไงแล้วแต่คุณแต่นี่คุณทำให้ลูกค้าคุณก็ต้องทำตามสูตรนะคะปรับรสได้นิดหน่อยไม่ว่าคุณจะดูช่องไหนมาก็ตามคุณปรับรสได้ให้มันเป็นสไตล์ของตัวคุณนะคะก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับสูตรไมโลปั่นไมโลเย็นไม่ใช่ไมโลปั่นนะคะแก้ว22ออนซ์เห็นไหมมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่ครีมเทียมก็ใช้เป็นนมสดนะคะแล้วแต่คนแล้วแต่ร้านแล้วแต่พื้นที่สังเกตลูกค้าด้วยนะคะวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ